U rimkhong เรามีห้องพักให้ท่านเลือกหลากหลายแบบ ห้อง วี ไอ พี Suite River View ได้เห็นแสงและแม่น้ำสวยๆ ห้องสแตนดาร์ดเตียงคู่ Superior Front View เห็นวิวเมืองสวยๆ วี ไอ พี Deluxe River View Room มาพร้อมอ่างอาบน้ำที่สามารถชมวิวแม่น้ำโขงได้ Deluxe Front View เห็นวิวเมืองเชียงคานแบบสวยๆ ห้องใหญ่เห็นวิวแม่น้ำแบบกว้างขวาง มีห้องสำหรับเด็กด้วยนะ